ประวัติวันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชา เป็นวันที่สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน ซึ่งเกิดขึ้นในวันและเดือนเดียวกัน คือในวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำ เดือน 6 หรือเดือนเวสาขะ พระจันทร์เสวยวิสาขะฤกษ์ เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ได้เกิดขึ้นมากว่า 2,500 ปีมาแล้ว ในห้วงระยะเวลาที่ต่างกัน คือ 1. เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติ พระพุทธเจ้า พระมหาบุรุษของโลก ทรงเป็นเอกบุรุษ ประสูติมาในโลก เพื่อบำเพ็ญประโยชน์สุข และ